ประวัติศาสตร์ก็เหมือนกับเพลงจังหวะวอลที่ไม่มีวันจบ สงคราม สันติภาพ และการปฏิวัติ ตามที่ได้เห็นกันในเรื่องราวของกันดั้มหลายๆภาคครับ เมื่อสงครามจบลงก็จะเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งสันติภาพ แต่ก็อยู่ได้เพียงไม่นานครับ การปฏิวัติเพื่อก่อสงครามครั้งใหม่ก็จะเริ่มต้นขึ้นอีก ไม่เว้นแม้กระทั่งเรื่องราวในจักรวาล After Colony ของ Gundam Wing นะครับ หลังจากเรื่องราวในภาค Endless Waltz จบลงเนี่ย ก็เป็นช่วงเวลาของสันติภาพอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไป สงครามครั้งใหม่ก็เริ่มต้นขึ้นใน New Mobile Report Gundam Wing Frozen Teardrop ชื่อยาวจริง นี่คือ Gundam Wing ฉบับนิยายครับ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากภาค Endless Waltz ประมาณ ยี่สิบ ปี หลายๆตัวละครก็แก่ขึ้นตามอายุไขครับ แต่มีเพียงฮีโร่ยุยเท่านั้น ที่ยังคงหนุ่มแน่นเหมือนเดิม นั่นเพราะว่าเขาถูกทำให้หลับไหลเป็นเวลายาวนานทำให้ไม่แก่ลงเลย และตื่นขึ้นมาอีกครั้งเพื่อที่จะทำภารกิจ Operation Mythos กลับมาขึ้นขับหุ่นรบ Wing Gundam Snow White Prelude นี่คือ Gundam Wing ร่างอัปเกรดใหม่ล่าสุดนะครับ ความเจ๋งของหุ่นตัวนี้ก็ยังคงมีอาวุธเป็น Twin Buster Rifle กางแขนยิงทางซ้ายและขวาพร้อมกับหมุนตัว สามารถเก็บศัตรูได้รอบบริเวณ หรือจะเอาทั้งสองกระบอกมาประกบกันแล้วยิงออกไปในทีเดียว กลายเป็นปืนลำแสงที่โคตรแรงสุดยอด แล้วระบบ Zero System ที่จะช่วยสนับสนุนนักบินทำให้สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้อย่างเด็ดขาดก็ยังถูกติดตั้งไว้เช่นเดิมครับ และลูกเล่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่มเข้ามา Noise Swag มันคือปีกเสริมที่ติดตั้งปืนเข้าไปด้วย มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด หก กระบอกเลย ปกติก็จะติดเท่ๆอยู่ที่ด้านหลังครับ และมันสามารถนำมาประกอบรวมกับ Twin Buster Rifle เพื่อเพิ่มพลังทำลายล้างได้ด้วย และปีกทั้ง หก ชิ้นก็ยังสามารถใช้งานเป็นโล่ป้องกันได้อีกครับ จุดเด่นของ Snow White ตัวนี้คือปีกเสริมทั้ง หก ชิ้นนี้เลย จริงๆ น่าจะเป็น เจ็ด ชิ้นนะ เพราะ Snow White จะต้องอยู่กับคนแคระทั้ง เจ็ดสิ และนี่ก็คือ Wing Snow White สุดเจ๋งที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักนะ สามารถติดตามความมันได้ในฉบับนิยาย Frozen Teardrop ซึ่งพระเอกทั้ง ห้า คนเนี่ยก็ยังอยู่ครบเลยนะครับ ดูโอแม็กซ์เวลก็แก่ขึ้นตามวัยครับทำอาชีพเป็นบาทหลวงบังหน้า แต่จริงๆแล้วเขาเป็นนักล่าเงินรางวัล และดูโอก็มีลูกกับฮิลเด้ครับ แล้วก็ตั้งชื่อลูกว่าดูโอเหมือนกันด้วย โทรวาบาตันกลายมาเป็นด็อกเตอร์ทีส่วนควอเทอร์ราบาบาวินเนอร์ก็เปลี่ยนมาเป็นดับเ W ทั้งสองคนเนี่ยร่วมกันพัฒนา mobile suit ตัวใหม่นั่นก็คือ Snow White Warlock Prometheus และ Scheherazade ซึ่งหุ่น สาม ตัวที่เหลือเนี่ยผมก็ยังไม่เคยเห็นดีไซน์มันแบบเต็มๆสักทีนะ ส่วนพระเอกคนสุดท้ายจางอูเฟยเขากลายเป็น Master ชาง รับหน้าที่เป็นหัวหน้าของฐาน Mars Preventer ซึ่งเขาก็ทำหน้าที่ดูแลแคปซูลแช่แข็งของฮีโร่มาตลอดระยะเวลาหลายปี ซึ่ง mobile suit ที่เขาใช้ในตอนนี้ก็คือเอเปียนสีขาว ซึ่งเขาก็เรียกมันว่านาตาคุเหมือนเดิมนั่นแหละ เรื่องราวในภาค Frozen Teardrop เนี่ยก็น่าสนุกมากเลยนะครับ แต่คงไม่ได้ทำคลิปสรุปเนื้อเรื่องให้ดูนะ เอาไว้รอทำเป็นอนิเมะก่อนค่อยว่ากันนะครับ ก็หวังว่าสักวันหนึ่งเราจะได้ดูอนิเมะภาคนี้นะ เอาละครับ สุดท้ายมาพูดคุยกันหน่อยดีกว่า ถ้าพูดถึง Gundam Wing Snow White กับปีกเสริมสุดเท่เนี่ย เพื่อนๆว่ามันโหดพอที่จะต่อสู้กับสุดยอดกันดั้มจากจักรวาลอื่นได้ไหมครับ ถ้ามาเจอกับ สี่ ตัวนี้เนี่ยจะรับมือไหวไหมนะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ต่อกันพลายสนุก สวัสดีครับ